ขอบคุณคุณแอนทวีรัตน์สำหรับย่อโลกเศรษฐกิจนะครับก่อนที่เราจะไปพักกันนะครับมาดูโครงการดีๆของทางธกสครับที่เตรียมเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคงสี่วงเงินทั้งหมดหนึ่งแสนล้านบาทนะครับก็คือถ้าหากว่าฝากครบสามปีมีโอกาสรับดอกเบี้ยพร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ซึ่งมีมูลค่าของรางวัลรวมทั้งหมดยี่สิบล้านบาทครับ
ค่ะ ค่ะก็จะเริ่มรับฝากในช่วงที่หนึ่งนะคะสำหรับเกษตรกรลูกค้าและผู้ฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคงสามที่จะครบกำหนดไถ่ถอน ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้ค่ะ
ซึ่งรายละเอียดสำหรับโครงการนี้นะครับก็คือทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคงสี่หน่วยละห้าร้อยบาทจำนวนทั้งหมดสองร้อยล้านหน่วยวงเงินรวมหนึ่งแสนล้านบาทซึ่งหากครบสามปีจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละห้าบาทคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามสามสาม ต่อปีพร้อมกับมีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่มูลค่าของรางวัลรวมยี่สิบล้านบาทและรางวัลอื่นๆรวมมูลค่าหนึ่งร้อยเจ็ดล้านบาทต่อเดือนซึ่งจะเปิดรับฝากสองช่วงก่อนนะครับคือช่วงแรกในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้วงเงินรวมช่วงแรกอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ล้านบาทแล้วก็จะให้พิเศษสำหรับเกษตรกรลูกค้าและลูกค้าผู้ฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคงสามซึ่งก็จะครบกำหนดถ่ายถอนแล้วก็เป็นผู้ใช้บริการธกส A-Mobile และ A-Mobile Plus สามารถใช้สิทธิ์จองสลากช่วงแรกได้ก่อนนะครับผ่านเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด มีนาคมนี้ครับ
และสำหรับในช่วงที่สองนะคะจะเปิดรับฝากสำหรับบุคคลทั่วไปค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะวงเงินรวม สามหมื่น ล้านบาทค่ะผ่านแอปพลิเคชันธกส A-Mobile หรือว่า A-Mobile Plus นะคะและธกสทุกสาขาทั่วประเทศด้วยสำหรับสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคงสี่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวม สามสิบหก ครั้งด้วยกันนะคะในทุกวันที่ สิบหก ของเดือนและวันที่ สิบเจ็ด มกราคมของทุกปีค่ะโดยออกรางวัลครั้งแรกวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะซึ่งดอกเบี้ยในการฝากสลากออมทรัพย์ได้รับการยกเว้นภาษีสำหรับบุคคลทั่วไปด้วยค่ะก็รอติดตามกันได้นะคะสำหรับสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคงสี่ค่ะ
มีโอกาสได้ทั้งดอกเบี้ยแล้วก็ลุ้นรางวัลใหญ่นะครับจากทางธกสเดี๋ยวไปพักกันเลยครับกลับมาช่วงหน้าติดตาม TNN Nerd ครับ
สักครู่เดียวค่ะ